นี่นี่มาดูใกล้ๆนี่ เทอร์โบคู่นะครับคันนี้เทอร์โบคู่นะฮะดิฟฟี่วัด boost นะพวงมาลัยเดิมๆนะมี multifunction นะครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมอ่ะฮะลูกค้าเรียกร้องมาเยอะมากเลยว่ารีวิวคันนี้หน่อยนะ LDA นะปี 2020 นะครับผมมาดูกัน คันนี้เป็น LDA ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 กว่าบาทนะครับผมราคาขายอยู่ 639,000 บาทนะฮะ LDA 4 ประตูนะครับผมดูมา นี่ ไฟโปรเจคเตอร์นะฮะฝากระโปรงคาร์บอนแท้นะครับผมมาพร้อมกับแม็กนี่ฮะ ขอบ 18 สวยนะฮะแม็กใหม่ยังใหม่นะครับผมดูจัดตรงกระจกขาตะแควมานี่ จัดตรงโหลดเตี้ยมาเรียบร้อยนะดูครับประมาณ 3 นิ้วสอดนะ นี่ฮะแบตย้ายมาอยู่ข้างหลังแล้วครับมาดูข้างหลังกัน คันนี้มีกล้องหลังด้วยนะนี่ดูกล้องหลังมาดูภายในกันมา ภายในก็เป็นภายในเดิมๆนะครับผมมีเก็บของนะก็มีเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะมาดูข้างหน้ากัน นี่ฮะข้างหน้านะมีดิฟฟี่นะ ดิฟฟี่วัด boost นะพวงมาลัยเดิมๆนะมี multifunction นะครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม6 speed นะมาดูห้องเครื่องนี่ เก็บมาให้เรียบร้อยนะห้องเครื่องครับผม สวยงามไหมดู นี่มาดูใกล้ๆนี่ เทอร์โบคู่นะครับคันนี้เทอร์โบคู่นะฮะ จัดเก็บมาร้อยระบบน้ำมันท่ออินเตอร์ทุกอย่างสวยงามหมดนะ คันนี้นะฮะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่มีเครดิต ก็ฟรีดาวน์ได้นะเดี๋ยวผมดันให้นะครับออกได้ทุกอาชีพนะผ่อนอยู่ 11,000 กว่าบาทนะประมาณนี้นะครับ84 งวดนะครับผม ใครสนใจรถซิ่งนะรถเดิมนะตู้ทึบนะครับรถเก๋ง SUV มีหมดนะสนใจคอมเมนต์มานะใต้คลิปนี้ได้เลยนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย